วิธีการสะท้อนหน้าจอนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เข้าไปที่ตัวแอป ZLink นะครับ จากนั้นครับก็เปลี่ยนโหมดครับ มันก็จะเป็นโหมด Mirror Link นะครับ จากนั้นเราก็เลือกระบบครับว่าจะเป็น Android หรือ iPhone นะครับ ก็แอดมินใช้เป็น Android นะครับ ก็จะมีวิธีบอกนะครับให้สแกนตัวแอปนะครับดาวน์โหลดมานะครับ หลังจากสแกนเสร็จแล้วก็จะมีตัวแอปขึ้นมาเป็นตัวแอปนี้นะครับ ที่แอดมินโหลดมาแล้วเรียบร้อย ก็กดเข้าไปครับ ก็กดเป็น Wireless นะครับ Wireless Connect นะครับ ก็สเต็ปที่ 1 ครับทำตามที่บอกเลยนะครับ ให้ไปที่บลูทูธครับผม ไปเชื่อมบลูทูธก่อนเลย ครับหลังจากที่เชื่อมต่อบลูทูธเสร็จนะครับ Turn on Mobile Hotspot นะครับ ก็ให้เปิด Hotspot พกพานะครับ หลังจากนั้นพอเสร็จแล้วให้กดแชร์ได้เลยครับ จะเป็นการแชร์หน้าจอนะครับ หลังจากนี้ ก็กดเริ่มครับ ท่านี้ก็ใช้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการสะท้อนหน้าจอครับผม